สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนเลยเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับช่องอีหล่าหมอนกิ่ว <laughs> จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มีภารกิจอีกแล้วค่ะ สิพามาเฮ็ดน้ำยำสูตรเด็ดพี่น้อง สิพามาเฮ็ดน้ำยำสูตรเด็ดค่ะ น้ำยำสด เอาไว้ยำอีหยังก็ได้ เป็นสูตรน้ำตาลเคี่ยว <laughs> ทั้งใส่ปลาร้าและบ่ใส่ปลาร้าค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่วสิบอกขั้นตอนและกะส่วนผสมทุกอย่างที่แบบลงโตแบบแซ่บๆ ใส่หยังจักเท่าใดตวงเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาละค่ะ เริ่มเลย มื้อนี้เฮาก็สิมาเตรียมส่วนผสมก่อนว่ามีอีหยังแหน่ บักนาวเด้อค่ะ ส่วนแรกสิ่งสำคัญของยำคือบักนาวเลย บักพริก เป็นบักพริกแดงจินดาพี่น้อง แล้วก็บักพริกขี้หนูสวน รากผักชีค่ะ กระเทียม เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาร้า น้ำตาลเคี่ยว กระพุ้งต้ม น้ำปลา ผงชูรสค่ะ ขั้นตอนแรกปั่นกระเทียมกับพริกก่อนเด้อจ้า อันนี้เป็นกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนครึ่งขีด นี่เป็นพริกแดงจินดาเด้อค่ะ 2 กำมือ ใส่น้ำบักนาวลงไปปั่นพร้อมให้บักพริกมันบ่ดำเด้อค่ะ แล้วก็ใส่รากผักชีเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ส่วนผสมที่ปั่นนะจ๊ะ บักพริกแดง รากผักชี แล้วก็กระเทียม ส่วนนี้ต้องปั่นให้มันละเอียดเด้อค่ะ จ้าพี่น้อง ปั่นรอบสองสิเป็นปั่นบักพริกอันนี้เด้อค่ะ ที่เฮาบ่ปั่นพร้อมกัน เพราะว่าพริกขี้หนูสวนเฮาต้องปั่นหยาบเด้อค่ะ อย่าปั่นมุนเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นลงไป เพราะว่าพริกขี้หนูสวนนี่ซอยความหอมค่ะ แต่ว่าใส่น้ำตาลลงไปเพื่อให้มันปั่นง่ายคือกัน แล้วก็น้ำบักนาวบ่ให้มันดำ ปั่นเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ๋า เฮาก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บักนาวก็บีบใส่ถ้วยไว้แล้ว เฮาจะค่อยตวงง่ายเวลาเฮาปรุง บักพริกก็เป็นบักพริกสองส่วน อันนี้คือบักพริกแดงจินดาผสมกระเทียมแล้วก็รากผักชี อันนี้ทางนี้สิเป็นพริกขี้หนูสวนให้มันหอมค่ะ นี่แหละส่วนผสม แล้วเฮาก็สิมาเบิ่งว่าใส่อีหยังส่ำใดเด้อพี่น้อง มันจั่งค่อยสิรสกลมกล่อมพอดีพอดีค่ะ ใส่นี่ เมื่อกี้ใส่ไปแล้วกระบวยหนึ่ง อันนี้เป็นสองกระบวย สามกระบวย ฝั่งนี้ใส่สามกระบวย โอ้ยแต่ว่าอันเดี๋ยวเด้อว่าหั่นใส่ไป3เองเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหลายเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดไปแจกหมู่นำมื้ออื่น ก็ สิเฮ็ดเกือบเบิดนี่แหละเอาที่ 5 6นี่เมื่อกี้ก็3 4 5 6โอเค ใส่น้ำตาลเคี่ยวเสร็จแล้วพี่น้องบัดนี้ บักพริกเด้อค่ะ 1 2 3 4ขี้หนูสวน4ช้อน1 2 3 4ตามด้วยบักพริกแดงจ้ะอันนี้ใส่หาเด้อค่ะ2 3 4 5 5โอเค จริงๆอ่ะความเผ็ดตามชอบแต่ว่าสูตรนี้มันเป๊ะอีหลีพี่น้องมันแบบว่าโอ้ยมันแซ่บก็เลยนี่แหละตวงให้เบิ่งเลยว่าใส่อิหยังส่ำใด อันนี้น้ำบักนาว ปลาแดก อันนี้ต้มเอง1 กระบวยค่ะ น้ำปลาค่ะ ครึ่ง ผงนัวนี่ตามชอบค่ะ ฟังทั้งนี้ก็สิเป็นใส่น้ำปลาถ้าน้ำยำถ้าใส่นี่ ถ้าบ่มีปลาแดกเราก็ต้องใส่น้ำปลาเต็ม ครึ่ง คือกันกับส่วนผสมเมื่อกี้ค่ะ ก็สิผงชูรสคือกัน <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องคนเด้บัดนี้นี่แหละ คนส่วนผสมให้มันเข้ากันเลย ป๊าด แดงจึงครึ่ง มีเขียวตัดน้ำจักหน่อยหอมหอมพี่น้อง ซิมฟังนี่ฮะเทียมัน อัน <laughs> น้ำปลามันบ่เข้มต่อเก่า <laughs> พี่น้อง โอ้ยมันแซ่บ สุดยอดแล้วค่ะ สูตรแบบตวงเป๊ะๆเลย เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายรวยขนาด <laughs> ทำกินได้ทำขายลูกค้าโคตรติดใจค่ะ จ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วภารกิจเฮาแต่ว่า น้ำยำก็ต้องมียำและหมอนกิ่วสิเฮ็ดยำให้กินแซ่บๆสิเบิ่งน้ำยำเฮาเวลาเทน้ำลงไปโอ้ย จังซี่เลยโอเคค่ะ ยำที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย3ค่ะ อันนี้สำหรับแบบยำบักหลายหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเค ก็สิใส่เครื่องยำเฮาลงไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ กุ้งหอยปูปลาใส่ลงไปมื้อนี้เป็นกุ้งสุกแล้วก็ไก่ยอแล้วก็ ฮอทดอกค่ะ ใส่แบบนี้เรียบร้อยค่ะคนเด้อมื้อนี้ค่ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บอีหลีอะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สิใส่หอมแขกลงไป หอมแขก ผักชีฝรั่งโรยลงไป นี่สิยำใส่บักม่วงพร้อมเด้อค่ะ มักอยากกิน <laughs> อยากกินบักม่วงไหมพี่น้องนี่ โอ้ย อันตอนนี้คือใหญ่แท้ บี <laughs> นี่ค่ะ คนไปบัดนี้ ป๊าด โอ้ย น้ำลายแตก มื้อนี้ยำเป็นสูตรปลาร้าเด้อค่ะ มื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่วใส่เป็นน้ำยำปลาร้าเด้อ ว่าหั้นเฮ็ดสองสูตร แต่ว่ามื้อนี้อยากกินปลาแดก กินปลาแดกนี่ล่ะเฮา โอ้ย โอเคค่ะ เรียบร้อย จ้า สำหรับคลิปนี้อีหล่าหมอนกิ่วก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่ว เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปเด้อจ้า มื้อนี้ก็มียำสองสูตรเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ แล้วก็ยำแบบจานเด็ดๆ เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีความสุข ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ